สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในช่อง KunCoffee May นะคะ เย่ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แรกแล้ว ตอนนี้เรามา วัดตะโก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในช่อง KunCoffee May นะคะ เย่ วันนี้แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมเราถึงแต่งตัว เรียบร้อยน่ารักน่ารักแปลกๆเพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะเย้ จากที่ไม่ได้ไปเที่ยวนานเพราะว่าช่วงโควิดนี่เราก็ได้ไปเที่ยวในรอบหลายเดือน อยากรู้ว่าเราจะไปเที่ยวไหนบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แรกแล้วตอนนี้เรามา วัดตะโก แดดร้อนมากจ้า
บอกองค์สวย
กลับแล้ว เป็นวอล์กที่งงๆมาก
เขาไม่ให้ถ่ายก็
ใช่
ถ่ายค่ะ
ใช่เขาไม่ให้ถ่ายเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไป ตอนนี้อยู่ไหนจ๊ะ
ถนนกินเส้นแล้วจ้า
ตอนนี้เราก็มาที่ถนนกินเส้นอยู่จังหวัด
อยุธยา
แล้วอยุธยาใครมาอยู่ที่นี่ ใครมาอยู่ที่นี่อ่ะ โธ่
ปอจิว
น่าแต่ตอนนี้เจ้าตัวไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราไป
ยังเดินหาอยู่
ตามหา คุณปอจิวกันนะคะ
พี่ชาย กาแฟ
อาจจะย้อนแสงหน่อยเนาะ ขอบคุณค่ะ เขาให้น้ำมาด้วย
ฟางโอ้ยฝ่ายฟางเยอะจังเลย
หาเขาบอกอะไรนะ ลงฟาง
นี่ ไหนอ่ะพี่จิวอยู่ไหน
เราจะพากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เดี๋ยวเราไปตามหาพี่จิวกันนะคะ ทำไมหน้าตาคุ้นๆจังเลย หน้าตาคุ้นๆนะคะเนี่ย ใครก็ได้ถ่ายแม่ที น้อง ถ่ายรูปกับน้อง แชะ <laughs> ต้องใจช่วยด้วยยาย
เดินไม่ดีไม่
อยากได้บรรยากาศ เราก็ต้อง แลกกันหน่อย จากที่เราเจอ
มันจะ
คุณประหลัดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็
คึกคักกับเพื่อนเจ้าโม่หรือเปล่าวะ
มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
เขาจะกลัวหรือ ตัวอย่างกับยักษ์
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแป๊บนะจ๊ะ ตอนนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ เราก็ มาเดินเล่นกัน นี่ มีหลากหลายร้านให้ดูสวย เขาเรียกว่าอะไร วิวสวยมากค่ะ อันนี้เราก็เข้ามาที่ในลานวัฒนธรรมแล้วนะคะ วอล์กนี้อาจจะดูงงๆบ้าง เรา ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง อารมณ์เหมือน วอล์กมสวเลย <laughs> มืดจัง นี่
แถวนี้เขาเรียกปลาเห็ดนะ เขาไม่ได้เรียกทอดมัน
ปลาเห็ด
อ๋อ
แถวนี้เขาเรียกปลาเห็ด
ใช่
ปลาเห็ด
แถวบ้านเราเขาเรียกทอดมัน
อันนี้นะคะ แถวนี้เขาเรียกปลาเห็ด บ้านเราเรียกทอดมัน
นี่บะบินเม กินเปล่า บะบิน
กินไหม
อยู่กินบะบินไหม
เอาเลย
พ่อกินไหม อันโน้นอะไรป้ามะพร้าวแก้วเหรอ
ไหนพ่อลองกินสิ ลองกินสักชิ้นหนึ่ง
อร่อยอร่อย
อาลุย
อร่อยอร่อย เยี่ยม พรุ่งนี้เขามาเขามี
อื้อหือ เออพุ่งเลย เต็มปากมาก น้อง
ค่อยๆทยอยกันเข้ามานะคะ
บัตรใส่ดาว
บัตร1ใบนะคะ ราคา 20 บาทนะคะ ถ้าซื้อ
ใส่ดาว
100 บาทก็จะได้ 5 ใบด้วยกันนะคะ ย้ำน้องๆนะคะที่อยู่รอบสระอโนดาตนะคะ
ได้มาแล้ว แต่เขายังไม่ให้แกะ เป็นการต่อยที่งงมากเพราะว่า ไข่เต็มเลย
วันนี้มอเตอร์ไซค์ของเราก็ยังไม่มีเจ้าของ
แล้วเราต้องเลือกมา2ใบ
อะไรออกเนี่ยบางคนค่ะเรียบร้อยบ้านพักวงนิ่งนะคะ
ตอนนี้เรา จับ ไข่ได้แล้วเราก็มา รอแลกของรางวัลนะคะ
ออกจริงนะคะให้จริงออกจริง
จับฉลากเสร็จแล้ว ได้รางวัลใหญ่ค่ะทุกคน
จักรยานคันน้อย
ก็คือแบบ อยากจะจับจักรยานแต่ว่าถ้าจับเราก็กลับไม่ได้อะเนาะเครื่องซักผ้าเราก็ จับเสร็จแล้วกลับไม่ได้เราก็เลย
ย้ำกันอีกทีนึงนะคะใครจะเข้ามาซื้ออุดหนุนบัตรกาชา
เนี่ยใหญ่สุดแล้ว ถือสบายด้วยเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปไปเที่ยว vlog ไปเที่ยวของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องเราด้วยนะคะ vlog นี้ก็ถ้า มีงงๆบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย